คุณน้องแพตตี้คะวันนี้มีงานอีเวนท์ที่มูลนิธิเด็กและสตรีนะคะเวลาบ่าย 2 โมงแล้วก็มีงานอารายการต่อนะคะคุณน้องโรคไมยอย่าลืม
รู้แล้วน่า
คุณพิตตี้ครับละครที่จบไปได้ข่าวว่าคุณพิตตี้มีเกาเหลากับคุณแพนเค้กจริงหรือเปล่าคะ
แหม่พี่นักข่าวได้ข่าวมาจากไหนคะเราอยู่วงการเดียวกันเรารักกันมากค่ะ
แล้วข่าวที่สวีทกับหนุ่มขับลัมโบกินี่เหรอคะ
โอ๊ยนั่นแค่เพื่อนนะคะ
แล้วตอนนี้คุณแพตตี้โสดมานานแล้วเขาไม่คิดจะมีคนรู้ใจกันใหม่บ้างเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงขอตัวนะคะ เพราะว่าต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขามีอีเวนต์ต่อนะคะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ถามได้ค่ะ คุณก่อนนะคะ แพตตี้ค่ะคุณแพตตี้ค่ะ คำถามเดียวค่ะ คุณก่อนนะคะ
นิดเดียวเองค่ะ
ตี้ค่ะคุณแพตตี้ค่ะ
จากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร ไม่ใช่เธอ
พี่บีค่ะแพตตี้จะไปพักผ่อนที่อิตาลีสักพักนะคะ พี่บีอยู่นี่ก็ล้างหน้าผู้ข่าวขาวไปก่อนละกันแพตตี้เบื่อค่ะ
อะไรนะคะคุณน้องแพตตี้คุณน้องบอกว่าคุณน้องจะไปต่างประเทศ โอ้ยพี่จะเป็นลมกับพี่จะส่งค่าตัวให้คุณน้องได้เนี่ย งานแต่ละงานเป็นแสนแสน แล้วคุณน้องบอกคุณน้องจะไปต่างประเทศพี่ละปวดหัว
หรือจะหางานใหม่ทำคะ
โอเคค่ะคุณน้องคุณพี่ยอมไปพรุ่งนี้เลยไหมคะ
คุณพี่บีชนแก้วค่ะ
ค่ะคุณน้อง
เดี๋ยวแพตตี้ซื้อของมาฝากนะ
คุณพี่ขอชาแนลเลยค่ะ
ชาแนลเลยเหรอคะคุณพี่
พาด้าก็ได้เบาๆ
รอมาตั้งนานแต่ละคืนก็คอยฝันไป จะมาเมื่อไร แค่สักคนที่ใจฉันใฝ่หา มีเพียงแต่เงา ที่วันวันเดินเคียงฉันมา รอคนสบตาและเข้ามาต่อเติมหัวใจวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาจากนั้น ก็กลายเป็นความฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากนั้นก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแค่ใช่เธอ
เอ๊ะใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยใช่จริงด้วย ไอ้บ้าแล้วพี่ช่วยด้วยกระเป๋าฉันแพงนะกระเป๋าฉันโอ๊ย
Here you are.
Thank you ทำไมฉันได้สวยขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย
อ้าว คุณเป็นคนไทยเหรอครับ
ก็ใช่สิ อ้าว นี่นายก็เป็นคนไทยเหรอ เอานี่ ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณใครนะ อ่ะไปแบบนี้เลย
ไม่เป็นไรครับ คุณเก็บเงินของคุณไว้เถอะ ผมช่วยเพราะผมอยากช่วย ผมไปนะ ผมรีบ บาย
เฮ้ย จะรีบไปไหนอ่ะ เฮ้ย อีเด็กบ้า ทำไมฉันต้องคิดถึงนายด้วยนะ อ้าว นี่นายที่ช่วยชีวิตฉันไว้เมื่อวานนี่
ใช่ครับ เจ๊
นี่เธอพาฉันไปที่นี่หน่อยสิ
ได้สิ
ฉันชอบที่นี่อ่ะ ว่าปะ
ครับ
อ่ะ ฝากถือหน่อย เอ๊ะ ฉันยังไม่รู้จักชื่อนายเลย นายชื่ออะไรอ่ะ
พอสครับ
นายพอส
แล้วคุณล่ะ
ชื่อแพตตี้ค่ะ งั้นนายก็ต้องรู้จักที่นี่แน่เลย แล้วตรงไหนสวยอ่ะ
ก็จะเป็นตรงนั้นมากกว่าครับ
ไม่แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้น บอกฉันได้รู้อยู่ทุกวันว่าเธอมีใจให้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ว่างปะ พาฉันไปที่ไหนนะโอเคปะ
ได้ครับ คนสวย
เธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า